โอ้โห วันนี้นะคะ พลังงานของอชาวคลิปนี้นะคะ ที่เข้ามาดูอาจารย์นะคะ เขาบอกเลยว่า คุณกำลังอยู่ในห้วงของ เอ่อสิเนหา สิบแปด บวก อยู่ในเรื่องของตัณหา ในเรื่องของกามคุณ ในเรื่องของการหลง ในเรื่องของแบบ คือกำลังแบบ ลุ่มหลงในเรื่องของเซ็กส์ ในเรื่องของ สิบแปด บวกนะคะ อุ้ย เออ ใครนะคะ ที่ตอนนี้กำลังแบบ ตกหลุมรัก แล้วก็อยู่ในช่วงของแบบ นะคะ เพิ่งจะสานสัมพันธ์ไปกับใครบางคนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอ่า สิบแปด บวกเข้ามาแล้ว คือแบบลึกซึ้งกันแล้วอะ ไปต่อกับอาจารย์เลยนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกัน ยังไงต่อนะคะ มาดูซิ เขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ ในเมื่อคุณกับเขาได้ลงเอยกัน นะคะ แล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มีเรื่องของ สิบแปด บวกกันแล้ว นะคะ แล้วเขาคนนั้นจะเป็นยังไง มาดูกันนะคะ เอาตรงๆนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ตอนแรกคุณนะก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขา ไม่ได้จริงจังหรอก <laughs> เขาเองก็เหมือนกัน <laughs> Energy แบบนะ ก็เจอกันรู้จักกัน แต่ว่า มันไม่คาดคิดว่ามันจะต้องลงเอยด้วยเรื่องของ สิบแปด บวก แต่พอมันมีเรื่องของ สิบแปด บวกกันแล้วอะ เฮ้ย มันโดนใจ มันใช่อ่ะ เออ เฮ้ย มัน มันเกิดความรักขึ้นมา มันจริงจังขึ้นมา อยากจะเอาชนะแล้วอะ เขาคนนั้นน่ะอยากจะเอาชนะคุณ แล้วคุณก็อยากจะเอาชนะคนคนนั้นน่ะ เออ แต่ตอนนี้แบบว่าทำแบบ อิกนอก่อน ทำแบบว่า เอ้ย ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ crazy คลั่งไคล้อะไรมากนะคะ เออ ก็จะเป็นในลักษณะแบบทำตัวปกติ ลันลาปกตินะคะ เออ นะ เนี่ย พลังงานเป็นแบบนี้เลย แล้วยังไงต่อนะคะ สุดท้ายแล้วยังไง ในเมื่อแบบ เฮ้ย จากที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้บัง ไม่ได้ ไม่ได้บังเอิญ คือเขาเรียกอะไร ไม่ได้ตั้งใจที่จะมี แต่มันบังเอิญ มีความสัมพันธ์ไป เออ นะ นะ แล้วตอนนี้มันเกิดความรักอ่ะ โอ้ย คุณกับเขาเจอกันเพราะพรหมลิขิต เพราะสวรรค์ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เออ แล้วคุณกับเขาต่าง ต่างคนก็ต่างโสดด้วยนะ เออ นะ ต่างคนต่างโสดด้วยนะ นะคะ ขอบอกเลยว่า คุณนะคะ ในตอนนี้นะ ขอให้ไปต่อกับความสัมพันธ์นะ อย่าเพิ่งหยุดพักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้ไปต่อไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทั้งคุณและเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันและต่างคนต่างโสดนะคะ ต่างสันโดษนะ แต่ขอให้คอนแทคกันไว้และขอให้ไปกันต่อนะคะ คบกันไปต่อนะ เออ อย่าแบบว่า คือต้องสานต่ออะถ้าไม่สานต่อมันก็จบ แต่ถ้าสานต่อนี่แบบ อื้อหือ เป็นคู่รักที่สวีทมากๆ เห็นไหม เป็นดวงเนื้อคู่นะ คู่อุปถัมภ์นะคะ เป็นคู่บุญกันนะ แล้วก็จะอยู่กันแบบมีความสุขครองรักครองคู่กัน เพราะคุณกับเขาเนี่ย เห็นไหม มันเป็นแบบ คือคุณกับเขามีบุญน่ะ มีบุญนะคะ ทำบุญร่วมกันมา เออ และในอนาคตจะตกลงปรงใจอยู่กินกันแต่งงานกันหรือครองคู่กันได้เลยนะ เออ ขอให้สานต่อ ขอให้ไปต่อนะคะ ลูกๆ โอ๊ย กดรับคำทำนายกันเลยค่ะ พลังงานดีมาก